สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าต่อมไพเนียนั่นเองนะครับในตอนที่ 16 เมื่อคุณเปิดจักระหัวใจสิ่งสวยงามก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมพูดทิ้งท้ายไว้ว่าการทำสมาธิและดนตรีและคุณ ไม่สามารถหนีจากการทำสมาธิได้ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยจัดการกับของขวัญ ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ คุณยังสามารถปลดปล่อยตัวเองด้วยการเล่นดนตรีด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับไม่ว่า จะ เล่นเครื่องดนตรีหรือแต่งเพลงเองก็ยังได้นะครับใช้ของขวัญชิ้นนี้ครับเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับถามตัวเองว่าคุณสามารถดำเนินการเชิงรุกได้อย่างไรบ้างนะครับใช้สิ่งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นในชีวิตของคุณนะครับยิ่งคุณช่วยเหลือมากเท่าไหร่เนี่ยคุณก็ยิ่งทำงานกับมันได้ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ และคุณยิ่งไวต่อความรู้สึกมากขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นคุณจะพบว่าสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเกิดขึ้น คุณอาจจะไวต่อความรู้สึกมากขึ้นนะครับแต่ของขวัญชิ้นนี้ครับจะครอบงำคุณน้อยลงเรื่อยๆนะครับนี่คือช่วงเวลาที่คุณบรรลุถึงวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณนะครับซึ่ง มาจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องและไม่มีวิธีใดที่จะฝึกฝนได้ดีไปกว่าการช่วยเหลือผู้อื่นที่ผ่านพ้นปัญหาทางอารมณ์ของพวกเขานั่นเองนะครับเมื่อคุณเสร็จสิ้นการอ่านจิตนะครับการบำบัดรักษาและการเข้ารับคำแนะนำ คำปรึกษาให้ปล่อยพลังงานของผู้อื่นไปคุณทำในส่วนของคุณแล้วคุณไม่จำเป็นต้องยึดติดกับพลังงานเหล่านั้นอีกต่อไป จงเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยได้ช่วยเหลือพวกเขาและทุกอย่างจะออกมาดีนะครับสิ่งหนึ่งที่ควรทราบเกี่ยวกับญาณทิพย์ก็คือญาณทิพย์เนี่ยจะแสดงผลออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละคนญาณทิพย์แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกแบบเดียวกับคุณ อย่างไรก็ตามครับคุณควรสร้างเครือข่ายกับผู้ที่มีพรสวรรค์นี้ลองค้นหาฟอรัมและงานพบปะใกล้บ้าน คนทางออนไลน์ดูก็ได้นะครับทีนี้เรามาพัฒนาญาณสัมผัสนะครับ เพื่อพัฒนาและ พัฒนาทักษะนี้คุณต้องสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่านะครับแล้วก็อันฉลาด และอันชาญฉลาดของคุณด้วยนะครับและขอความช่วยเหลือคุณควรพยายามฝึกฝนให้มาก นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มพูนเวลาและเพิ่มพูนความสามารถการรับรู้ทางญาณทิพย์ของคุณนะครับหนึ่งคือทำงานร่วมกับสภาพแวดล้อมของคุณอีกครั้ง ผู้ที่มีญาณทิพย์จะมีความตระหนักรู้ต่อสภาพแวดล้อม รอบตัวเป็นอย่างดี หากคุณสังเกตเห็นว่าตัวเองมักจะได้รับผลกระทบจากความยุ่งเหยิง ความไม่เป็นระบบระเบียบนะครับ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณควรใส่ใจกับสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณก่อนที่จะเริ่มฝึกฝนทักษะของคุณนะครับ ปรับปรุงสภาพแวดล้อมของคุณให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ การจัดการสิ่งของที่ไม่ได้ใช้อีกต่อไปให้เรียบร้อย อย่าเก็บของไว้รกนะครับ แล้วก็จัดสถานที่ที่คุณเนี่ยอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณอาจจะ อุด หรือกำจัดพลังงานเก่าๆที่ไม่มีประโยชน์ออกไปจากบริเวณเหล่านั้นก็ได้ วิธีนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการทำสมาธิและการฝึกฝนพัฒนาทักษะต่างๆได้ดีนะครับ 2. อ่านใจใครสักคนหนึ่งนะครับ นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาพรสวรรค์ทางจิตวิญญาณนี้ ขั้นแรกคุณควรขอให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนช่วยถ่ายรูปคนที่พวกเขารู้จักดี ซึ่งคุณไม่เคยรู้จักมาก่อน ศึกษาภาพนี้โดยให้ความสนใจไปที่ดวงตาของบุคคลเหล่านั้นนะครับ สัมผัสถึงพลังงานของพวกเขาจดจ่ออยู่กับมัน เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรเมื่อคุณถ่ายรูปพวกเขา รู้สึกสบายใจและมีความสุขหรือเปล่านะครับ หรือพวกเขาเครียดและโกรธหรือเปล่านะครับจำไว้ว่าในตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะรับรู้ได้แค่แรงสั่นสะเทือนเชิงลบหรือเชิงบวก ซึ่งไม่เป็นไรครับ คุณจะรับรู้ได้มากขึ้นด้วยการฝึกฝนนั่นเองนะครับ ต่อไปนี้ครับลองถามตัวเองว่าบุคคลในภาพ เป็นคนแบบไหนนะครับ คุณไว้ใจพวกเขาได้ไหม สุดท้ายลองถามครอบครัวหรือเพื่อนให้ติชมเพื่อดูว่าคุณเนี่ยแม่นยำแค่ไหน ลองทำแบบฝึกหัดนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาฝีมือนั่นเองนะครับ 3. การฝึกไซโคเมลีนะครับ ซึ่งก็คือการอ่านพลังงานของวัตถุ ถือวัตถุเหล่านั้นครับไว้ที่มือ เพื่อให้มันเป็นวัตถุที่คุณไม่รู้จักก็ได้นะครับ จากนั้นจะจ่ออยู่กับมัน และสังเกตความรู้สึก ที่คุณได้รับจากมัน อีกครั้งหนึ่งครับ คุณต้องแน่ใจว่าคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวัตถุชิ้นนี้เลย และคุณก็ไม่ควรรู้ว่าใครเป็นเจ้าของมันด้วยนะครับ ร้านขายของเก่าน่าจะมีอะไรบอกให้คุณเล่นเยอะแยะนะครับ หลับตาลงแล้ว ถ้าทำได้ค่อยๆลูบมือ ด้านในข้อ ค่อยๆลูบมือด้านในข้อมือและแขนของคุณไปตามวัตถุนั้น ขณะที่คุณทำเช่นนี้ครับ ลองจินตนาการดูว่าคุณกำลังรับรู้ถึงพลังงานของมัน พยายามรับรู้ถึงสิ่ง ที่เจ้าของของวัตถุสิ่งนี้กำลังทำอยู่ เช่นหลังจากนี้ให้บอกกับเจ้าของว่าคุณได้รับ อะไรจากวัตถุชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพียงอารมณ์หรือข้อมูลอื่นๆ ถามพวกเขาดูว่าคุณถูกหรือไม่ ในตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกผิดก็ได้ จงรู้ไว้ว่า ไม่เป็นไรครับ ฝึกฝนต่อไปแล้วคุณจะพบว่าคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆในทักษะนี้ คุณจะพบว่าเครื่องประดับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่มต้น เพราะ เจ้าของสวมใส่มันอย่างต่อเนื่องและมีพลังงานมากขึ้น โลหะเป็นวัตถุที่ดีเยี่ยมในการกักเก็บพลังงานไว้ได้นานที่สุดและเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ 4. ฝึกจักระหัวใจนะครับของคุณจักระหัวใจเนี่ยหรืออานาหตะคือศูนย์กลางของความรู้สึกนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงความคิดอารมณ์และการเชื่อมโยงทั้งสองอย่างนี้ อย่างเข้ากันกับจิตวิญญาณ จักระหัวใจเนี่ยเชื่อมโยงกับความสามารถในการเห็นอกเห็นใจ ความเข้มข้นของความสามารถนี้ในการเอาใจใส่ของผู้อื่น ได้รับความเปิดกว้างทางอารมณ์ ความสามารถในการไต่ตอง และตนเอง การรู้จักตนเองและความสงบสุขที่คุณรู้สึกได้ทุกวันนะครับ เมื่อคุณเปิดจักระหัวใจสิ่งที่สวยงามก็จะเกิดขึ้นเสมอนะครับ และพลังงานจิตของคุณเนี่ยก็จะมาจากความรัก ซึ่งทำให้ทุกสิ่งที่คุณทำนั้นแข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับฮานาตะแปลว่าไม่เจ็บปวดนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเผชิญกับความวุ่นวาย วิธีเดียวที่จะบรรลุถึงสภาวะนี้ได้คือการเปิดใจนะครับ และเสียดายครับคนส่วนใหญ่เนี่ยกลับทำตรงกันข้าม เมื่อรู้สึกแตกสลาย ปิดใจปิดตัวเองนะครับ การกระทำเช่นนี้เป็นการปิดกั้น ปิดโอกาสนะครับ ที่จะเยียวยาตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบนำไปสู่ความโกรธความอิจฉาริษยานะครับ และอารมณ์ไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่คุณสามารถทำได้วันละ 10-15 นาทีนะครับ เพื่อให้จักระนี้เนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบและต่อเนื่องนะครับ นั่งในที่เงียบๆครับ ที่ไม่มี ใครมารบกวนนะครับ กำจัดสิ่งรบกวนทั้งหมดนะครับ หลับตาหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางริมฝีปากเล็กน้อยนะครับ โดยให้ขากรรไกรเนี่ยผ่อนคลายนะครับ ขณะที่คุณหายใจเข้าเนี่ยลองนึกภาพดูว่าจะมีแสงสีเขียวสดใสเนี่ยผ่านรูจมูกของคุณนะครับ มุ่งไปที่ช่องว่างระหว่างหน้าอกของคุณ นี่คือตำแหน่งที่ฮานาตะ ของคุณอยู่ มองดูแสงนั้นเรืองแสงเหมือนวงล้อสีเขียวสดใสนะครับ หมุนวนด้วยพลังงาน ขณะที่คุณหายใจเข้า เมื่อคุณหายใจออกคุณจะเห็นความมืดมิดหายไปนะครับทำให้จักระเลือนสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆ ทำอย่างนี้ต่อไปจนกว่าจักระของคุณเนี่ยจะกลายเป็นสีเขียวที่สดใสนะครับต่อไปครับข้อ5นะครับคือการสร้างตารางคริสตัลและอัญมณีที่มีพลังงานบำบัดอันน่าทึ่งและสามารถช่วยให้คุณเนี่ยพัฒนาพลังงานทางจิตได้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการรับรู้การทิพย์คืออัมพันธ์นะครับหรือสควอตสีชมพูอเมทิสหรือฟลูออไรด์จะช่วยเสริมสร้างพลังงานแห่งความสุขสงบสุขนะครับและสมดุลช่วยคุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ คุณจะมองเห็นว่าความชัดเจนผ่อนคลายและเปิดใจโรสครอสเนี่ยจะช่วยคุณเนี่ยรู้สึกถึงความรัก ความเสียสละ และความสุขมากขึ้นอีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออาทรและเปี่ยมด้วยความรัก ความอำพันนำความบริสุทธิ์และพลังงานบวกมาสู่พื้นที่ของคุณเสมอ และเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับความโรแมนติก ในการสร้างตารางคริสตัลขั้นแรกเนี่ยให้กำหนดเจตนาของตารางของคุณเพื่อเพิ่มพูนความสามารถ สัมผัสพลังงานพิเศษคุณสามารถเขียนเจตนานี้ลงในบนการ์ดก็ได้นะครับและพูดออกมาดังๆในพื้นที่ที่คุณต้องการทำงานก็ได้นะครับเผาเฉดขณะที่คุณ แสดงเจตนาของคุณนะครับ จัดเรียงคริสตัลของคุณให้เป็นรูปทรงใดก็ได้ที่ต้องการนะครับเลือกคริสตัลหลัก และหรือเลือกคริสตัลหลักที่คุณต้องการวางไว้ตรงกลางนะครับผ่อนคลายและตั้งสติ ด้วยการหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้ง จากนั้นลองจินตนาการ ว่าเป้าหมายของคุณในการเป็น ผู้เป็นญาณทิพย์นะครับสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับและให้แน่ใจว่าจิตใจสงบอยู่และอยู่ในสภาวะเชิงบวกขอบคุณตัวตนที่สูงกว่าและผู้ชี้นำของคุณสำหรับการช่วยเหลือและเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการนั้นสำเร็จลุล่วงนะครับการทำสมาธิคือมิตรแท้ของคุณครับการทำสมาธิคือช่วยให้คุณเนี่ยเข้าถึงสิ่งเหนือธรรมชาติและเข้าใจสิ่งรอบตัวคุณในระดับที่สูงกว่านะครับคุณต้องการให้คุณเนี่ยเข้าใจขนาดนั้นนี่คือวิธีที่ทำให้คุณเนี่ย เปิดรับข้อความจากอีก โลกหนึ่งนะครับและผู้ที่คนรักและปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณนั่นเองนะครับ ในบทที่ 10 ครับ ผมจะพูดไว้เกริ่นๆนะครับ การปิดตาที่ 3 ของคุณนะครับสำหรับบางคนเนี่ยการเปิดจักระตาที่ 3 หรืออัจฉะเนี่ยกลายเป็นฝันร้ายสำหรับพวกเขานะครับ มันก็มีเหมือนกันนะครับ และพวกเขาก็รู้สึกเสียใจที่ทำลงไป แต่น่าเสียดายสิ่ง นี้เกิดขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจคำเตือนดังต่อไปนี้นะครับ 1. อย่าเปิดจักระดวงตาที่ 3 ของคุณโดยไม่ค่อย ขยับขึ้นมาจากจักระล่างก่อนนะครับ เราต้องฝึกจากจักระล่างข้างล่างก่อน ค่อยๆขึ้นมาจักระหัวใจ แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาที่ลำคอ แล้วก็ จักระดวงตาที่ 3 เองนะครับ 2. อย่าเปิดจักระตาที่ 3 เพียงเพราะคุณคิดว่าการมียานที่เป็นเรื่องเจ๋งนะครับ การเปิดจักระนี้เฉพาะเมื่อคุณต้องการพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะคุณเนี่ยต้องการสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นนะครับ หรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของ X-Men นะครับ แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ฟังและพวกเขาก็ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วนะครับ พวกเขาไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนั้น แต่แล้วครับพวกเขาก็ เปิดจักระและ เนื่องจากพวกเขาไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดี และไม่มีเจตนาที่ดีพอ พวกเขาจึงต้องเผชิญกับผลข้างเคียงและเลวร้ายนะครับ ผม เคยเจอ แบบนั้นมานะครับ ผมไปเจอ ผมเล่าประสบการณ์ของผมก็คือผมไป ใช้จักระตาที่3ไปมองบุคคลหนึ่งใน ร่างกายของพวกเขานะครับ แล้วก็เจอโรคร้ายที่กำลังกัดกินพวกเขาและไปบอกเขานะครับ เขาไม่เชื่อนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ต่อว่าผมอย่างรุนแรงนะครับ สุดท้ายแล้วพลังงานลบๆที่เขาต่อว่าผมกลับไปหาเขาทำให้เขาทรุดลงกว่าเดิมอีกนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพบมานะครับ ผมก็เลย ใช้จักระตาที่3ใน เชิงจิตวิญญาณของผมมากกว่านะครับ ทีนี้มาดูว่าทำไมคุณควรใส่ใจกับเจตนาของคุณนะครับ และอย่าเร่งรีบกระบวนการเปิดจักระตาที่3ของคุณนะครับ อันตรายจากการเปิด ตาที่3นะครับ หากคุณไม่เคารพขั้นตอนการ เปิด จักระนะครับ คุณจะรู้สึกหนักใจอย่างเหลือเชื่อนะครับ และอาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยไม่พร้อม รับมือพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ ต่อไปนี้คือหลายสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหากคุณทำสิ่งนี้อย่างไม่ถูกต้องนะครับ ฝันร้ายอันสดใสการเปิดตาที่3ของคุณเนี่ยจะนำไปสู่ความฝันอันสดใส แต่คุณอาจจะมีฝันร้ายที่ชัดเจนได้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณ ยังไม่บรรลุ วุฒิภาวะอารมณ์เพียงพอที่จะจัดการกับความรู้สึกต่างๆได้อย่างเหมาะสม ฝันร้ายเหล่านี้เนี่ยจะมีลักษณะที่สมจริงมากครับซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวนะครับแล้วมีบาดแผลเป็นเวลานานนะครับคุณอาจจะพบว่าภาพจากฝันร้ายเหล่านั้นเนี่ยกลับมาหลอกหลอนคุณตลอดทั้งวันจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไม่ได้นะครับและไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำได้นะครับทำสมาธิก่อนนอนเพื่อลดความเสี่ยงนะครับ ที่จะฝันร้ายจากการกระตุ้นดวงตาที่3มากเกินไปนะครับการมีสมุดบันทึกความฝันจะช่วยให้คุณเนี่ยจดบันทึกความฝันเหล่านี้ได้นะครับเมื่อคุณศึกษาความฝันเหล่านี้คุณจะสังเกตเห็นว่าแกนแท้บางอย่างเกิดขึ้นและเมื่อคุณเริ่มเข้าใจสิ่งนั้นแสงสว่างและความเข้าใจก็จะขจัดฝันร้ายเหล่านี้ออกไปนะครับ วนไหวกับสัญชาตญาณที่แม่นยำเมื่อคุณเปิดอัจฉะ คุณจะ มีสัญชาตญาณมากกว่าที่เคยจะเป็นนะครับสิ่งนี้อาจจะรู้สึกเหมือนคำสาปมากกว่าของขวัญนะครับ หากคุณยังไม่พร้อมคุณจะเก่ง ในการบอกเล่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณและชีวิตของผู้อื่นมากกว่า เสียอีกนะครับคุณจะรู้สึกหวาดกลัวเกิน กว่าจะมีประโยชน์กับคุณนะครับสิ่งที่คุณควรทำก็คือเตือนตัวเอง อย่างอ่อนโยนนะครับและหนักแน่นว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณในทางที่ดีช่วยคุณเลือกสิ่งที่ถูกต้องนะครับมันจะสามารถนำทางคุณไปสู่บนเส้นทางที่ถูกต้องในชีวิตนะครับไม่ว่าคุณทำอะไรอย่าแสดงความ อย่าพยายามกดสัญชาตญาณหรือพิเฉยต่อสัญชาตญาณของเรานะครับเพราะคุณจะเสียดายทุกครั้งที่คุณทำยิ่งคุณกดสัญชาตญาณมากเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่ง รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับแทนที่จะพิเฉยต่อมันคุณกำลังต่อสู้และแข่งขันเพื่อเก็บมันไว้ทั้งหมดนะครับต่อไปคือหัวข้อของความหวั่นไหวนะครับเมื่อคุณเปิดจักระตาที่3เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไร้เทียมทานนะครับความรู้สึกนี้เนี่ยอาจจะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยมั่นใจในตัวเองมากนะครับอย่างไรก็ตามครับหากความรู้สึกไร้เทียมทานนี้ยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่มีการควบคุมเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาสำหรับ คุณได้ในตอนต่อไปนะครับจะไม่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและคุณยังต้องคิดทบทวนการตัดสินใจในชีวิตอีกหลายๆอย่างนะครับสัญชาตญาณนั้นยอดเยี่ยมมากครับแต่ จะดีขึ้นไปอีกเมื่อสมดุลกับตรรกะ ดังนั้นจงพิจารณาข้อดีข้อเสียของสิ่งที่คุณอยากทำอยู่เสมอนะครับ การออกจากร่างกายนี่เรียกว่าการเดินทางทางกายภาพหรือการฉายภาพทางกายภาพนะครับซึ่งอาจจะสนุกอย่างเหลือเชื่อและช่วยคุณเนี่ยเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าชีวิตเนี่ยดำเนินไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่ากันต่อว่า การออกจากร่างกายเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับ พูดทีไรแล้วขนลุกตลอดเลยนะครับผมก็ เนี่ยพูดจบปุ๊บขนลุกทันทีเลยครับว่า พลังงานที่เรียกว่า อะไรนะ ผู้ชี้อะไรนะ ผู้นำทางเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กับผมนะครับแล้วก็อยู่เคียงข้างเวลาที่ผมพูดในโมวาพอดแคสต์เสมอเลยนะครับแล้วก็ ผมจะขนลุกตลอดเมื่อพวกเขามานั่งฟังผมพูดนะครับแล้วก็ รู้สึกดีตลอดทุกครั้งนะครับจะ เป็นความรู้สึกที่แบบ เต็มอิ่มนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ผมเนี่ยได้ถ่ายทอดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยลงไปในโมวาพอดแคสต์เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับ เจนหลังๆนะครับตอนที่ผมเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมเชื่อเลยว่า สิ่งที่ผมทำณตอนนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านเลยทีเดียวนะครับผมรักท่านฟังทุกท่าน อย่างจริงใจและตรงไปตรงมานะครับและผม อยากให้ท่านฟังทุกท่านเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ดีกว่าผมได้ยิ่งดีนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณไปถึงสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตสัมผัสได้และไม่ได้นะครับความถี่ในเชิงบวกนะครับแล้วก็ สิ่งที่ผมมีนะครับแล้วก็รวมไปถึงความมั่นคงมั่งคั่งพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมและสุขภาพที่แสนดีนั่นเองนะครับขอบคุณท่านฟังอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ